สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็ได้ออกมานาจ้ะ ก็มาพ้องัวกำลังกินหญ้าอยู่ข้างทางค่ะ เก็บภาพมาฝากทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ฤดูนี้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เกษตรกรเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ชาวนาเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว งัวควายก็จะหาอยู่หากินได้ตามอิสระจ้ะ ปล่อยออกมา เจ้าของเพิ่นก็จะมาลัดเอาตั้งแต่ยามมื้อแลงค่ะ เพราะว่าก็ปล่อยได้ เพราะว่าก็เก็บเกี่ยวไปแล้วจ้ะ ส่วนมากเพิ่นก็จะแล้วกันเกือบหมดแล้วหรือเบิดแล้วล่ะจ้ะ ปานนี้จ้ะ นี่ค่ะ เห็นงัวกำลังกินหญ้าอยู่ข้างทาง ย่างอยู่นำทาง เป็นฝูงบักใหญ่หนึ่งค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกท่านทุกคนได้ชมเด้อจ้ะ นี่คือบรรยากาศช่วงแลงๆ ค่ะ เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะจ้ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาจ้ะ ชมจ้า ธรรมชาติดี